สวัสดีครับผม มาพบกับผม ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะให้ดู ต้นมะขามเทศนะครับ ได้ทำการดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ดัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับดูครับ ดัด เขาบอกว่าทรงตกกระถาง แต่ของผมทรงกำลังจะโดดกระถางครับ จะเนี่ย หัดไปครับ มั่วๆไป ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ หัดดัดครับ ใช้ลวด3เส้นครับ ลวดจะเล็กไปหรือเปล่ายังไงไม่รู้ เส้นเดียวดัดไม่ได้2เส้นก็ดัดไม่ได้เลยต้องใช้3เส้นครับเนี่ย3เส้นจะเล็กลวดเล็กไปหรือเปล่า เนี่ยใช้ลวด3เส้นเลยครับดัด ต้นก็ไม่ใหญ่นะเท่านิ้วก้อยเองครับเนี่ย
เมื่อรักเคยชื่น
แต่ดัดไม่ลง
มาชอบ
เลยต้องใช้3เส้นเลยครับ
ให้ฉันตายก่อนเถิดนา อย่าให้ต้องมา โดนรัก
นี่ครับดูครับ มือใหม่หัดดัดครับ สายมั่วครับ มั่วๆไป
เคยสัญญา ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตาเพราะใคร
ทีแรกว่าจะ
ไม่นึกว่า
อีกสักครึ่งเดือนจะดัด แต่ทนไม่ไหวครับวัยรุ่นครับ เลยจับดัดเลย
เพราะรักคุณ หมดใจ
นี่ครับ
ไม่นึก
ทรงกำลังจะโดดกระถางครับ
ไม่นึก
ของเขาทรงตกกระถางของผมทรงกำลังจะโดดกระถางครับ นี่ครับ
ฉันตายก่อนเอา ก่อนที่ใจคุณ จะมีรัก
แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้ เอา มะขามนะครับ เขาว่าเป็นอะไร มะขาม เขาเรียกมะขามอะไร สวนป่าครับทำไว้7ต้นเขาบอกว่าใช้3 5 7 11เขาว่างั้นเห็นอาจารย์ชัยยงเขาว่าต้อง ลงด้วยเลขคี่ครับ ก็เลย ลองทำดูเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ชมครับ เอาชม มะขามเทศไปก่อน ต้นนี้ เป็นไงครับ
ไม่นึกว่าใจคุณจะเป็น
ครับ ดูไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ ไม้ตรงๆก็มาทำให้คดให้งอกัน แต่ก็ทำตามเขาครับ เอามาชมมะขามสวนป่าเลยครับ นี่ครับมะขามสวนป่า7ต้นครับ เนี่ย เป็นไงครับ ใช้วัสดุ พลาสติกครับ ทุนไม่มี เนี่ยพลาสติก เป็นพลาสติก นิ่มนุ่มนิ่มยกไม่ได้ยกมือเดียวไม่ได้หนัก ครับ มะขามสวนป่าครับ7ต้น ตัดรากแก้วแล้วมีผ่าลำต้นต้นหนึ่งครับ ตัดรากแก้ว6ผ่าลำต้นหนึ่งครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมสับข่าสับตะไคร้เอาไว้ต้มยำนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม